มาซันนี่เป็นคนผมค่อนข้างวันลนเนาะก,กันเลยว่าได้เห็ดยาซาผมใส่เองเป็นสมุนไพรทั้งหมดเดยทุกคนาสวยจังเลยงามบะอยากคนน่ะขาคนนี่นะซันนี่ถ่ายคลิปดนะิซันนี่ถ่ดดยายคลิปอุ้ยเหมือนสีผสมอาหารเนีย่ยงามบะแต่มันเป็น แต่มันเป็นยาสะมมสมุนกพรใช่ไหมอ่าเลยมันเป็นยาสะสมอะไรวะแมวพอด้วเฮา,าน n e สมุนไพรที่เฮาเก็บมาทั้งมืเนาะมันล้างทำความสะอาดทุกคนซึ่งว่าตัวนี้เนาะซนีจะล้างประมาณสองสามน้ำเนาเพื่อความสะอาดเพราะว่าขีดมันจะเปื้อนก้นมูเนาะ ยาสับผมตัวนี้ละสนี่ซีเฮดไส้เองก่อนเนาะตัวนี้ก็จะเป็นอ่บอลลปิตกับขิงสนี่จะแยกออกมาเนาะมาล้างต่างหากอีกหนึ่งราวาสองตัวนี้เนาะมันจะเปื้อนก้อนมูละสนีจะเอาบดรถทังถูหลังจากทีล้างทุกอย่างแล้วเนาะเขาก็เอามาสเสดดน้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็มาเขี่ยพันแต่ละอย่างทุกคน เขาจาหั่นเป็นตัวจา่าไหนก็ได้เนาะเป็นตัวน้อยๆเป็นลูกเต่าเป็นซ้อยบางๆแล้วแต่สะดวกทุกคนสบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับซันนี่ในซองซันนี่สแนลเนาะมื้อนี้ซันนี่สีพาทุกคนเหตุยากสาวผมเนาะซึ่งว่าการต้มหรือว่า,าเป็นส่วนผสมอีกอย่างต่างๆเนาะซันนี ถ่ายปะไว้ให้ทุกคนเบิงเหมดแล้วเนาะมีแต่ว่าไปเบิงวิธีการเฮ็ดนํากันเลยเนาะว่าสันนี้เฮ็ดจังได๋เนาะส่วนว่าเครื่องอีหยังต่างๆแม่นสันนี้เก็บเอาอยู่เฮือนนี่เบิดทุกอย่างมีแต่ขิงมีแต่ขิงกับโตเ N8000 เนาะสันนี้ซื้อมาซึ่งว่าการเฮ็ดหรือว่าวิธีเฮ็ดต่างๆแม่นไปเบิงนํากันเลยหลังจากนั้นทํามาต้มน้ําให้ฟดเนาะใส่น้ํา4ลิตรแล้วก็เกี่ยมสมุนไพรเนาะ ก็จะมีมัขคีโหดบอลระเพดหรือว่าเครือข่าวฮอเนาะตามด้วยดอกอัญชันหลังจากที่หมอฟุดแล้วเนะเาะเอาทุกอย่างลงไปเนาะจะมีดอกอัญชันขิงบอลระเพดหรือว่าเครือข่าวฮอเนาะเอาใบามากซีดาใบามอนเอาลงไปเนาะตัวนี้เขาจะจิกจีกเนาะ ตามด้วยใบยานางทุกคนเฮาจีกเป็นฝอยๆแล้วเอาใบอนะโวคาโดเนาะประมาณก่ำหนึ่งลงตัวสมุนไพรเนาะเฮามีตัวใดเฮาก็เอาตัวนั้นใส่เนาะพราาว่าันี่กเก็บอยู่ในหัวเหือนของสนันน่คือกันเนาะพอ่าบดได้าหาซื้อเนาะ ตามด้วยหัวสิงไคเนาะจะทุบๆใส่หลังจากที่เฮ้าใส่ทุกอย่างไปแล้วเนาะซันนี่จะปะไว้ประมาณสาวหาสาสบนาทีหรือว่าตามความต้องการเนาะแต่ว่าซันนี่จะเอาประมาณนี้เนาะทุกคนให้โตทีใบเขียวๆเ,เนาะมันจะออกเป็นสีเหลืองก่อนหรือว่า ให้น้ำยามันออกออกทางมืดแล้วเฮากาปิดไฟเนาะแต่ว่าระวางที่ต้มเนาะก็จะค้นไปเรื่อยๆทุกคนซึ่งว่าน้ำสมุนไพรนี่จะหอมหลายทุกคนจะหอมอมาขคีหูดเนาะแล้วกามีขิงมีส่วนหลาซนนิไซเป็นสมุนไพรเนาะมันจะหอมเนาะแต่ว่าสีมันก็งามงามทุกคน สีงามสีสันเป็นตาไสฮะนะตัวนี้สันนี่จะเน้นเป็นสมุนไพรเท็แท้เนาะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายในครัวเือนในหัวเฮือนของเฮาเนาะซึ่งว่าสันนี่ได้ซื้อเพียงแต่ขิงแล้วก็เครื่องทีเห็ดเนาะก,ก็คือจะเป็นเอ็นแปดพันที่สันนี่ซื้อไก่นั้นก็เก็บเอาอยู่เือนทั้งหมด สันน้ต้มสมุนไพรเนาะสันน่จะคนไปเรื่อยๆบางคนก็ปิดฝาปะไว้ให้มันครบห้านาทีสิบนาทีมาคนแต่ว่าสันน่หันคนข้างว่าคนตลอดเนาะอ่าพลิกไปพลิกมาคนยู่หันเลยเนาะคนจนมันครบเวลาเนาะแล้วก็จึงเศราจึงปิดไฟทุกคน หลังจากที่ต้มแล้วกระคำพอดีทุกคนซันนี่เอาออกมานอกเนาะมาคน้นค้นแบบว่าค้นให้มันอายห้อนมันออกเนาะแล้วซันนี่ก็จะเปิดน้ําใส่สามใส่สามอ่าเอาน้ําแข็งใส่แล้วก็เอาหมอ้อยกใส่ค้นให้มันเย็นให้มันเย็นค้นไปค้นมาให้มันเย็นแล้วก็หายใส่ตุกไว้ซึ่งว่าซันนี่ายใส่ตุกน้ําดื่มเนาะตุก1.5ลิตร ได้อยู่3ตุกเนาะก็เป็น4.5ลิตรแล้วก็จะอาแซตู้เย็นไว้คือหนึ่งตื่นเศร้ามากะเขาก็จึงมาคนนะเขามาเริ่มคนกันเลยทุกคนส่วนผสมที่ซันนี่ใสก็คือซันนี่ใสเอ็นแปันหกิโลเนาะใส่หนึ่งกิโลเลยแล้วก็ใส่เกลือซันนี่ใสเกลือปุ่งทิพ ถุง250หสนะิกรัมนอสันนี่ใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งถุงแล้วก็มาคนคนไปเรื่อยๆทุกคนคนจนว่าเอ็น8ปดพกับเกลือมันเข้ากันเนาะมันเป็นเนื้อแบบนี้ละ่ะสันนี่ก็จะเริ่มใส่น้ำสมุนไพรเนาะน้ำสมุนไพรสันนี่จะใส่เป็นตุกแบบนี้แหละสามตุกทุกคนจะเริ่มใส่เธอหน่อยเริ่มใส่แล้วก็คน คนไปเรื่อยๆเนาะจะใช้เวลาดวนเติบได้ทุกคนเห็ดหยาสาผมเนี่ยเนาะจะค้นไปเรื่อยๆค,นค,นคน้นค้นค้นปะไปล้ะกะหลังจากที่มันคุ้นแล้วเนาก็เติมเติมสมุนไพรไปการคน้นหยาสาผมนี่ก็เมื่อยเติบไดยทุกคนปวดแขนขนาดเนาะสันนี่เห็ดประมาณสุโม,มงสุโม,มงครึ่งนี่แหละ ค้นไปเรื่อยๆค้นจนกลัวทุกอย่างจะเข้ากันเนาะจนกว่าจะได้ทีทุกคนสันนี่เฮ็ดไส้เองเนาะสันนี่จะบอเติมกินบดเติมตัวที่เฮ็ดหายาสะผมตัวเกิดฟองเนาะสันนี่กับบุฮูว่ามันเอิ้นว่าจังใด ลัสน,นี่ก็บโได้ใส่าสารกันเสียเนาะสำหรับสูตรนี้เนาะเขาโบได้ปั่นทุกอย่างรวมกันแล้วมาบีบมาขั้นเอาน้ำเนาะเขาจะปะไว้ได้ประมาณหกเดือนได้ทุกคนโดยที่โบต้องใส่ตู้เย็นสำหรับสูตรนี้สามารถเอาไปเห็ดได้เลยระว่างทิสน,นี่คนอยู่เนาะหลานกะมาเห็นเพิ่นมากสีนี้ขนาดสี่อันสัน งาบอยากคนน่ะเห็นซับแล้วหาคนน่ะสันนิทายคลิปเดยียวะสันนิทายคลิปเยอะมากจะหายได้ยังไงสันนี้จะหายได้จังไรมันหลายบทได้แท้จงไหนสันนี่ะิะ เออมืออื่นสันนี่ก็ให้ไม่ถอยทอกใส่ให้สันนี่เด้ใส่อีกสันนี่บอกพอแล้วพอใส่อีกค okay. ่อยค่อยเท เทวีเหมือนสีผสมอาหารเนี่ย,ยางามบอแต่มันเป็นแต่มันเป็นยาสะสมเมอาาร์สกีเราใช่ไหมอ่าเนียมันเป็นยาเรียบร้อยเนาะทุกคนตัวนี้หลังจากที่เราเอ,อปาปากไว้คืนหนึ่งเนาะมันก็นจะเป็นยังซี่และฉันนี้จะหายใส่กล่องปะไว้ไว้สะแล้วก็เอาไปให้ น้องซ้ายเอาไปปั่นแม่ให้เม่สะนำเอทุกคนตัวนี้จะเป็นกองอยาสะผมสนี่จะซันีสัส่งเ,เองเนาะแล้วกันตัวนี้สนี่จะเอาไปแจกแจกพี่น้องเฮามาเริ่มยใส่ขวดเลยทุกคนตัวนี้ซันนี่จะออกแบบเองเด้อทุกคนแต่ว่าสติ๊กเกอร์เนาะมันบอได้ตามสีที่ซันนี่สั่งเนาะแต่ว่าก็ต้องมาติดเนาะเวลาเฮา ใส้เครื่องอีกอย่างที่เขาออกแบบเองนะมันมันภูมิใจด้ทุกคนซันนี่ลืมบอกส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือซันนี่ใสอยาสะผมของเด็กน้อยเนาะตัวเป็นซองอ่าตัวสีชมพูเนาะน่ารักสีสีสองที่ซันนี่ใส้เนาะเพื่อจะให้มันเกิดฟองซันนี่คิดว่ายาสระผมเด็กน้อยเนาะน่าจะโบมีอ่าสารเคมีหลายเนาะซน,นี่ก็เลยเลือกตัวยาสระผมตัวน่ารัก ตัวสองมาใส่แต่ว่าใส่เพียงแต่สีสองเท่านั้นทุกคนตอนสันนี่ไฮ้ใส่ขวดเนาะหลานก็นมาลมมาเฝ้าเนาะพ่นยักเฮ็ดสวยแต่ว่าสันนี่บ่ให้เฮ็ดสวยเพราะว่ามันปิดน,น้ำจึงซี่เนาะมันเด็กน้อยเฮ็ดจะยากเนาะพันก็นจะขอจับฝาตัวฝาตุ๊กนี่ให้ขอเพียงได้สวยเป็นยังพยากเป็นคู่จ้าเพื่อน เค็มจะเห็นมือเขานดำเนื้อชิวเห็นบบมีได้ซันนี่บ่นแล้วสันนี่ย่าสะผมที่ซันนี่ใส่เนาะผ่านหมาตัวสมุนไพรนี่ซันนี่จะไปซื้อทุกคนแต่ว่ามันจะมีเป็น ครีมนวดแล้วก็ยาซาบผมเนาะมันจะเป็นสุดน้อยๆแต่ว่ามันแพงหลายสนิสะก็รหูสึกว่ามันบุคอยดีขึ้นดอกสนันนีก็เลยหาสูตรตาม YouTube มาเห็ดเองส่วนตวกระปุกที่อยู่ทางข้างสันนี้เนาะทุกคนอาจจะเห็นเนาะก็คือจะเป็นตัวขัดผิวของสันนีสนันนีเห็ดเองจะเป็นครีมขัดผิวมะขามเนาะแล้วก็จะมีสมุนไพรเป็น ธนาคาเป็นนมสดสันนี่จะใส่แล้วก็จะมีคขมมิ้นมีหลายๆอย่างทุกคนใบบัวบกก็มีมีสิบสิบสองสิบสามอย่างที่สันนี่ผสมใส่เนาะซันนี่จะเอาไว้คัดหน้าคัดผิวพอกหน้าพอกผิวเนาะซันนี่จะเฮ็ดเองรู้สึกว่ามันปลอดภัยกลัวแล้วก็ ไส้ตัวนี้จะโบเป็นสิวเด้อทุกคนสำหรับพี่น้องเนะาะลูกหน้าสาวบอือว่า,าหลานอย่างต่างๆเนาะเพิ่งก็จะเอาน้ำสันนี่ไว้ไส้เพิ่นว่าไสาด้ดีสำหรับคนที่เป็นสิวเนาะคนที่เป็นฝา้าจะออกยากเด้เะแต่ว่ามันก็นจะเริ่มใสๆขึ้นลมไปลมมาสันนี่ก็หายแล้วแล้วทุกคนได้ สิบหกขวดนี่แมนหน้าตายาสะผมของสน,นีเนาะซึ่งว่าสน,นีไปให้ห้านเพื่อนออกแบบเนะาะให้ห้านเพื่อนเฮียนสติกเกอร์ให้โบแมนว่าอันนั้นดอกสน,นี่เป็นคนออกแบบเนาะละสีเนาะเวลาเขาสร้างกับเจ้าเหฮดกับเวลากับเจ้าทายมาให้เขาเบิร์กค่ะนะมันสีมันบุคือกันเนาะสีสน,นี่จะบอกเอาสีสีบัวเนาะสีสมพู ตัวจางเนาะสีพาสเทลเนาะแต่ว่ามันออกมาเป็นสีม่วงแบบนี้ซึ่งว่าตัวนี้เนาะสนิกาทําอิดว่าสิเฮ็ดขายเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ขายเถือมีแต่ว่าเฮ็ดแล้วก็เอาแจกพี่น้องเอาแจกนักสาวอีหยังไปลองซะเบิ่งก็ให้แม่ให้น้องไปซะเบิ่งเนาะส่วนอันคนห้องการสนนี้ก็เอาให้เอื้อยที่เฮ็ดเวียกนํากันทันไปลองแล้วเพิ่นก็เอาแบงให้แม่เพิ่นซะเพิ่นก็ว่าคัก ซซ่ง่าซันนี่เป็นคนผมค่อนข้างวันลนเนาะกันเลยว่าได้เหดยาซาผมสาเ,เป็นสมุนไพรทางเมดเดอร์ทุกคนสำหรับคลิปที่เ็ดยาซาผมเนาะซันนี่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะใคที่มากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้ซันนี่เดเดอเพื่อเป็นกำลังใจในการเหตคิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนบายบายสบายดี